โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วแม่รีบไปก่อนแม่ไม่ไหวแล้วเอาแม่ลงแม่จะไปไหนไปลงบ้านแม่รถอยู่นี่ระวังขาอย่าลืมเช็คไส้กรองอากาศเพื่อประหยัดน้ำมัน อย่าลืมเช็คลมยางเพื่อประหยัดน้ำมันเอาของไม่จำเป็นออกจากรถเพื่อประหยัดน้ำมันเอ๊ะแม่ของใช้รถนี่ของแม่ใช่ไหมอย่าลืมวางแผนก่อนเดินทางเพื่อประหยัดน้ำมัน อไปทางเดียวกันไปด้วยกันเพื่อประหยัดน้ำมันอย่าขับเกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อประหยัดน้ำมันไม่ว่าอะไรจะเกิด อย่าลืมหกวิธีประหยัดน้ำมันเพื่อชาติ